เกิดอะไรขึ้นทำไมคนรุ่นใหม่ไม่อยากมีบ้าน เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังคลิปกันต่อฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Money Buffalo กันให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเนื้อเรื่องเนื้อหาที่ผมเตรียมมาเนี่ยจะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าตอนนี้ถ้าทุกคนไปลองอ่านข่าวดูหรือว่าอ่านงานวิจัยก็ได้นะครับไม่แค่เฉพาะของไทยนะครับเรียกว่าทางฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปรวมถึงฝั่งไทยบ้านเราเองเนี่ยเป็นอาการเดียวกันเลยครับนั่นก็คือคนรุ่นใหม่ไม่อยากซื้อบ้านกันครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นคนรุ่นใหม่ถึงไม่อยากจะซื้อบ้านกันถ้าเกิดถามผมเองผมที่เป็น Gen Y Gen X หรือว่า Baby Boomer ที่อายุค่อนข้างมากสักหน่อยเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานเก็บเงินการมีบ้านสักหลังเนี่ยเรียกว่ามันเป็น the must ที่จะต้องมีเลยนะครับเพราะว่าเรามองว่าบ้านเนี่ยมันเป็นปัจจัย4ถูกไหมครับดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าการมีบ้านสักหลังเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ทุกคนเชื่อไหมครับสิ่งเหล่านี้เทียบกับ Gen Z ที่กำลังจะเป็นวัยทำงานวัยเริ่มต้นทำงานแล้วแผนเป้าหมายแผนในชีวิตของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีการซื้อบ้านอยู่ในนั้นเลยครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะมาร้อยเรียงให้ฟังครับทำไมคนที่เป็น Gen Z ลงมาเนี่ยเขาถึงไม่ค่อยอยากมีบ้านกันครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมบอกกับทุกคนก่อนเลยนะครับว่า Generation Gap มีจริงครับ เนื่องจากว่าพอมันเป็นวัยที่ต่างกันมากๆนะครับความคิดความอ่านทัศนคติสภาพแวดล้อมต่างๆของแต่ละเจนนะครับเลยจะไม่เหมือนกันครับซึ่งถ้าเกิดไปถามเด็กๆตอนนี้นะครับ Gen Z ตอนนี้ที่เขากำลังเริ่มต้นทำงานมาเนี่ยพอได้รับการสัมภาษณ์ได้รับการสอบถามเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าเขาไม่ได้มองเรื่องของความมั่นคงในระยะยาวเขาไม่ได้สนใจว่าชีวิตข้างหน้าในอีก 20-30 ปีเขาจะมองเป็นแบบไหนนะครับแต่เขารู้สึกว่าชีวิตในปัจจุบันการที่มีความสุขการที่มี work life balance เนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ไม่แพ้กันเลยครับซึ่งถ้าเกิดมาถามผม Gen Y Gen Y จะเป็นส่วนผสมลูกผสมระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่านิดนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Gen X หรือ Gen ที่เป็น Baby Boomer ที่เกษียณไปแล้วเนี่ยความคิดความอ่านมันจะเปลี่ยนไปเลยครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไมมันต่างกันขนาดนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ generation gap นั่นแหละครับเพราะถ้าทุกคนย้อนไปช่วงที่เป็น baby boomer นะครับยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคหลังสงครามครับทุกอย่างมันจะไม่ได้แบบ smooth as silk แบบนี้ทุกอย่างมันจะมีความวุ่นวายมันจะมีความอดอยากอยู่ในนั้นครับทุกคนมันเป็นหลังสงครามเขาต้องพลิกฟื้นเศรษฐกิจกันกลับขึ้นมานะครับหรือถ้าเป็น Gen X เนี่ยก็จะเป็นยุคที่มันค่อนข้าง revolution จากวิกฤตที่เป็นสงครามแล้วแต่มันจะเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจแทนนะครับดังนั้นมันก็จะมีความข้าวยากหมากแพงมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะครับแต่ว่าพอมาเป็น Gen Y ยุคเปลี่ยนผ่านนะครับแล้วพอมาถึง Gen Z เนี่ย Gen Z นี่เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าแบบ smooth ทุกอย่างมีเทคโนโลยีภาพทุกอย่างเขาเห็นได้ชัดมากกว่านะครับดังนั้นภาพที่เขาเห็นก็คือเขาจะเห็นโลกที่กว้างเร็วข้อมูลเยอะครับดังนั้นเขาก็อยากจะใช้ชีวิตอยากจะเห็นข้อมูลอยากจะโหลดข้อมูลเข้าหัวเขาเห็นเป็นอย่างด้วยเห็นด้วยสายตาทำมันทุกอย่างด้วยมือของเขาเองเนี่ยเร็วมากกว่าคนยุคก่อนนั่นเองครับซึ่งผม disclaimer ตัวโตๆก่อนเลยนะครับว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับทุกคนเป้าหมายแต่ละคนเป้าหมายแต่ละเจนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันได้ไม่ผิดเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปดูค่าเฉลี่ยของ Gen จริงๆนะครับในยุคที่ยุค Baby Boomer หรือ Gen X เนี่ยจะเป็นยุคที่ต้องสร้างครับทุกคนก็เป็นยุคสรรสร้างเลย ในยุคประมาณสัก 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งในธุรกิจหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มันมาฮอตฮิตแล้วก็แรงมากๆ แล้วเป็น the แบกเศรษฐกิจทั่วโลกเลยนะครับนั่นคืออสังหาริมทรัพย์เพราะว่ามันมีประชากรมากขึ้นนะครับแล้วที่ดินมันก็มีเท่านี้ครับทุกคนการลงทุนพัฒนาเป็น developer กระจายต่างๆเนี่ยในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา เราเลยจะได้เห็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับบูมแล้วก็เติบโตอย่างจะเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าด้วยจำนวนประชากรที่มันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับแต่พอมาถึง Gen ของ Gen Z ที่ต่ำลงไปและต่ำลงไปอีกนะครับมันก็จะเห็นอีกครับว่าภาพเนี่ยประชากรมันจะไม่ได้แบบขึ้นมากขนาดนั้นแล้วนะครับและเปรียบเทียบก็คือความต้องการอสังหา มันก็คงที่ครับทุกคนเพราะคนเรามีอยู่เท่านี้นะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือนะครับมันก็จะเกิดความการสร้างบ้านต่างๆนะครับมันอาจจะไม่ได้สร้างได้เยอะเหมือนกับในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นบ้านมือสองที่มันเยอะมากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดมองในรุ่นของ Gen Z จริงๆเนี่ยแทบจะทุกคนเลยนะครับเอาแบบค่าเฉลี่ยปกติเนี่ยก็มีบ้านเป็นของตัวเองกันอยู่แล้ว ก็คือของคุณพ่อของคุณปู่ของใครก็มา มันก็ถ่ายทอดเป็นมรดกเป็นมาเรื่อยๆนะครับเขาก็เลยมองว่าเขาก็มีที่อยู่อาศัยอยู่แล้วเขาไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องแยกครอบครัวออกไปอยู่เองเลยในเมื่อที่อยู่อาศัยก็โอเคเขาไม่จำเป็นต้องเสียเงินจำนวนมากกับการซื้อบ้านหนึ่งหลังเลยนั่นเลยครับดังนั้นผมก็เลยบอกเลยครับว่า generation gap มีจริง ความคิดความอ่านของเด็กยุคนี้กับยุคที่เป็น baby boomer หรือว่า Gen X เนี่ยครับก็เลยแตกต่างกันอย่างมากเลยครับ ทีนี้ครับนอกจากเรื่องของ gen เรื่องของสภาวะแวดล้อมนะครับผมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของเงินนั่นเองครับปัจจัยที่2นะครับที่ทำให้ Gen Z นะครับไม่ค่อยอยากจะมีบ้านกันในยุคนี้เลยครับก็ต้องยอมรับครับว่าราคาบ้านมันขึ้นเร็วแล้วก็แพงมากจริงๆครับซึ่งถ้าเกิดเราลองไปดูย้อนหลังในอดีตนะครับในที่ดินในที่ต่างๆอสังหาในแต่ละที่นะครับเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยครับเป็นขาขึ้นมาตลอด 30 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับซึ่งผมลองไปหาข้อมูลมามันก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละโซนในแต่ละพื้นที่บางพื้นที่ก็ไม่เท่ากันขึ้นลงไม่เท่ากันอสังหาแต่ละประเภทก็มีความขึ้นลงของราคาไม่เท่ากันนะครับผมก็เลยไปเอาตัว housing index นะครับที่ตอนนี้เขามีการทำข้อมูลของประเทศไทยนะครับจากเว็บ Trading Economy เนี่ยตั้งแต่ปี 2011 นะครับเขาให้ index เนี่ยอยู่ที่ 100 นะครับปัจจุบันตอนนี้ housing index ของบ้านเรานะครับอยู่ที่ 161.3 หรือว่าขึ้นมาประมาณ 61% เมื่อเทียบกับเมื่อประมาณ 13 ปีที่แล้วนั่นเองครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในช่วงตลอดประมาณ 13-14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบ้านแพงขึ้นเกินครึ่งทางมาเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะไปเจาะลึกอีกจริงๆเนี่ยว่าทำไมบ้านมันถึงขึ้นมาถึง 60% นะครับผมก็อาจจะให้อีกมุมมองหนึ่งที่ทุกท่านอาจจะไม่เคยรู้และอาจจะไม่ได้นึกถึงมาเลยครับนั่นก็คือผมเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์ที่ปัจจุบันตอนนี้โดยเฉพาะ housing ที่เป็นที่อยู่อาศัยนะครับทำไมราคามันถึงขึ้นมาเรื่อยๆได้อย่างต่อเนื่องแทบจะไม่มีเทรนด์ขาลงเลยครับผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เวลาคนส่วนใหญ่นะครับเวลาเขาซื้อบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ผมว่า 99% นะครับไม่มีใครซื้อเงินสดหรอกครับส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าจะวางดาวประมาณนึงถูกไหมครับพอวางดาวเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการ กู้ยืมธนาคารแล้วก็ทำการผ่อนไปเรื่อยๆถูกไหมครับลองคิดเลขตามผมสักนิดนึงแล้วกันนะครับสมมตินะครับว่าผมซื้อบ้านราคา1ล้านมาแล้วผมซื้อใช้เงินกู้ธนาคารหมดเลยนะครับดอกเบี้ยธนาคารอยู่ที่ 5% ครับทุกคนนั้นหมายความว่าตลอดระยะเวลา1ปีเนี่ยผมจะมีรายจ่ายเรื่องดอกเบี้ยธนาคารเนี่ย 5% ของ1ล้านก็คือ 50,000 นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าในปีถัดไปมีคนมาขอซื้อบ้านผมแล้วผมต้องการขายเนี่ยแน่นอนว่าผมก็จะมองว่าต้นทุนที่ผมได้มา1ล้านบวกกับดอกเบี้ยธนาคารอีก 50,000 ที่ผมต้องจ่ายไปเนี่ยคือต้นทุนที่เกิดขึ้นแน่นอนแล้วมันก็จะมีค่าโอนค่านู่นค่านั่นค่าเนี่ยบวกเข้าไปอีกระหว่างทางค่าทำบ้านเข้าไปอีกถูกไหมครับดังนั้นถ้าเกิดในฐานะที่ผมเป็นคนขายเนี่ยแน่นอนส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปไม่มีใครอยากขายขาดทุนหรอกครับเอาแบบแย่ที่สุดก็อยากจะเสมอตัวอยากจะเท่าทุนถูกไหมครับแล้วเขาก็อยากจะบวกกำไรไปนิดนึงดังนั้นมันเลยทำให้ครับเวลาเราขายบ้านต่อเวลาเราจะขายนู่นขายเนี่ยเราก็จะบวกต้นทุนทั้งหมดแล้วมันก็เลยแพงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับดังนั้นครับพอเราลองดูตัวเลขจริงๆเนี่ยมันแพงขึ้นประมาณ 61% ในช่วงที่ผ่านมาอัตราดอกเบี้ยของบ้านเรานะครับอยู่ที่ประมาณเงินกู้ถ้าช่วงโปรโมชั่นนะครับจะอยู่ประมาณ 3-4% นะครับ 4% นะครับคูณ 14 ปีนะครับก็จะออกมาพอๆกับค่าเฉลี่ยที่เป็น index ตัวนี้เลยครับนั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าปัจจุบันตอนนี้ราคาบ้านนะครับไม่ได้ขึ้นเพราะว่า value มันพุ่งขึ้นขนาดนั้นแต่มันเป็นขึ้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ซื้อเพราะเงินกู้พอซื้อเพราะเงินกู้ปุ๊บมันก็เลยทำให้เวลาคนจะขายต่อหรือว่าจะเปลี่ยนมือครับเขาก็จะบวกต้นทุนต่างๆเข้าไปมันก็จะเป็นต้นทุนแฝงที่อยู่ในราคาบ้านนั่นเองครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากราคาบ้านที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นปัญหามากๆเลยครับนั่นก็คือเรื่องของรายได้นั่นเองครับเพราะถ้าทุกคนไปมองรายได้นะครับของปริญญาตรีก็ได้เอาตั้งแต่ผมเอาถ้าย้อนหลังกลับไปก่อนตอนช่วงผมเกิดเลยปี 1990 2530 2532 33แถวๆนี้นะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยป.ตรีนะครับมีเงินเดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 8,000 บาทนะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับป.ตรีนะครับเริ่มต้น 15,000 อ่ะบวกนู่นบวกนั่นวันนี้ 18,000 ถึง 20,000 ถูกไหมครับทุกคนก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตลอดประมาณ 34 ปีที่ผ่านมานะครับ เงินเดือนเนี่ยครับเพิ่มประมาณเท่านิดๆเท่านั้นเองครับแต่ทุกคนลองดูราคาอสังหาจริงๆนะครับเพิ่มเรียกไม่รู้ว่ากี่สิบเท่าเลยนะครับแล้วถ้าเกิดเอาแค่ในช่วงตัว housing index ที่ผมยกมาก็ขึ้นประมาณ 60% นะครับแต่เงินเดือนปริญญาตรีต่างๆนะครับอยู่ที่ 15,000 ถึง 20,000 เท่าเดิมเลยครับพอมันเป็นแบบนั้นครับราคาของที่เราต้องซื้อแพงมากขึ้นรายได้ไม่เข้ามือนะครับมันก็เลยจะทำให้พอรายได้มีเท่านี้รายจ่ายมันเพิ่มมากขึ้นมันก็เลยเหลือส่วนที่เป็นเงินออมน้อยลงเขาก็จะมีเงินที่ไปซื้อบ้านน้อยลงนั่นเองครับและถ้าเกิดจะให้พูดลงต่อลึกลงไปอีกนะครับถ้าลองเปรียบเทียบจากในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับทุกคนอีกปัจจัยหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเลยคนยุคนี้นะครับมีรายจ่ายนะครับโดยเฉพาะรายจ่ายแฝงต่างๆเนี่ยเยอะกว่าคนรุ่นก่อนมากๆเลยครับรายจ่ายที่ผมพูดถึงเนี่ยรวมถึงรายจ่ายที่เป็นราย by item นะครับรวมถึง by item ที่จ่ายเนี่ยมันก็แพงมากขึ้นนะครับเอาง่ายๆอย่างข้าว1จานเนี่ยถ้าไปตอนที่ผมเด็กๆผมเริ่มซื้อข้าวเองเนี่ยจานหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ15บาทถูกไหมครับตอนนี้ข้าวในกรุงเทพนะครับผมว่า 50-60 บาทนี่ก็คือแบบเห็นได้ปกติเป็นปกติที่เราเห็นแล้วกินถึงจะอิ่มถึงประมาณ4เท่าตัวถูกไหมครับแต่อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเงินเดือนหรือว่ารายได้ที่เกิดขึ้นของปริญญาตรีต่างๆที่เขาทำงานหาเงินเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเท่ากับเงินเฟ้อที่มันมาถูกไหมครับพอมันไม่เท่ามันก็ยิ่งทำให้เงินออมยิ่งบางลงรายได้ไม่ขึ้นแต่รายจ่ายเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมาเงินออมเหลือน้อยลงพอเงินออมเหลือน้อยลงแล้วเขาจะเก็บเงินไปดาวน์บ้านไปซื้อบ้านหรือไปผ่อนบ้านได้อย่างไรถูกไหมครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะรบกวนทุกคนจริงๆครับให้กด Subscribe กันให้นิดนึงนะครับเพราะจากข้อมูลหลังบ้านที่ผมไปดูมา 90% นะครับของคนที่ดูคลิปของผมเนี่ยคือยังไม่ได้กด sub กันเลยยังไงอยากให้กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วนอกจาก buy item ที่มันแพงมากขึ้นนะครับที่ข้าวเครื่องข้าวของค่าไฟค่าน้ำมันที่มันแพงขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายนคนยุคนี้นะครับมีรายจ่ายหรือว่าถูกกระตุ้นให้ใช้จ่ายเนี่ยครับแรงมากกว่าคนยุคก่อนมากๆเลยครับซึ่งผมก็ไม่ได้โทษนะครับว่าการที่มันมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งสิ่งที่มันมีข้อจำกัดแล้วก็ความเสี่ยงเข้ามาด้วยอย่างเช่น ทุกวันนี้นะครับถ้าใครเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเราเล่นสื่อโซเชียลต่างๆฟรีถูกไหมครับพอเราเล่นฟรีปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องเกิดคำถามว่าแล้วไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยครับเขาขายสินค้าอะไรแล้วเขาเอาเงินมาจากไหนทำไมรายได้มันถึงขึ้นได้มากขนาดนั้นนะครับผมบอกกับทุกคนก่อนเลยนะครับว่าทุกคนที่เล่นโซเชียลมีเดียนะครับเราคือสินค้าของแพลตฟอร์มนั่นเองครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปมองนะครับ eyeball ที่เรา pay attention ลงไปที่อยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะเห็นโฆษณาแทรกมาโดยตลอดครับ อย่าง Facebook 3-4 โพสต์เนี่ยเราจะเห็นโฆษณา 1 โพสต์แน่นอน พอเห็นแบบนั้นนะครับเราก็จะถูกกระตุ้นให้ถูกซื้อถูกกระตุ้นให้ถูกใช้โดยไม่รู้ตัวครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่นับว่าอย่าง Facebook อย่าง YouTube ที่เราดูอย่างเนี้ยอย่าง TikTok เนี่ยเดี๋ยวนี้เรียกว่ารีวิวสินค้าแล้วก็มีแปะตะกร้าเนี่ยให้เราสามารถช้อปปิ้งได้อย่างรัวๆเลยนะครับแล้วรวมถึงโซเชียลมีเดียเมื่อก่อนนะผมลองนึกถึงว่าเมื่อก่อนเราจะ socialize กันนะครับเราต้องเอากล้องถ่ายรูปเอาไปล้างฟิล์มถูกไหมครับแล้วกว่าจะมาอวดเพื่อนได้ว่าเฮ้ยกูไปเที่ยวที่นั่นนี่มามึงดูรูปนู่นนั่นนี่สิมันใช้เวลามันมี process ผมว่าเป็นหลายอาทิตย์เผลอๆเป็นเดือนถูกไหมครับเดี๋ยวนี้เรียกได้ว่าผมว่าขอ3วิพอครับหยิบกล้องถ่ายชึบลงโพสใส่ไลน์ปักมึงดูเห็นไหมครับทุกอย่างมันเร็วมากขึ้นเราก็จะกระตุ้นความอยากเราเห็นเพื่อนไปไหนบ้างเราก็อยากไปเห็นคนไปคาเฟ่เราก็อยากทำคนเห็นเพื่อนซื้อของใหม่เราก็อยากได้ถูกไหมครับดังนั้น เราจะถูกกระตุ้นให้ใช้จ่ายนะครับมากกว่ายุคก่อนมากๆโดยเฉพาะเด็กยุคนี้ถูกกระตุ้นมาอย่างต่อเนื่องตลอดทางเลยนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเนื่องจากค่าใช้จ่ายที่มันแพงขึ้น buy item แล้วไม่พอการใช้มันก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดพูดลึกลงไปสักนิดนึงนะครับพอมันเป็นสภาวะแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่ายุคสมัยนี้นะครับคนเป็นหนี้เยอะแล้วก็เป็นหนี้เร็วกันอย่างเป็นจำนวนมากเลยครับดูจากหนี้ครัวเรือนก็ได้ครับทุกคนตอนนี้ all time high เป็นหนี้มากๆจนถึงกับขั้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับต้องออกกฎออกมาเลยนะครับว่าถ้าตอนนี้ใครที่เป็นหนี้มาอย่างยาวนานหรือใครมีปัญหาเรื่องนี้ต้องแบบ ไปเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ไปแก้ไขปัญหาหนี้เรื้อรังต่างๆกันถึงปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาการเงินระดับต้นๆที่เราต้องเร่งแก้ไขในประเทศณเวลานี้เลยนะครับซึ่งพอภาพรวมเป็นแบบนี้ครับรายได้เพิ่มครับแต่มันเพิ่มไม่ทันรายจ่ายแถมราคาบ้านก็ยิ่งสูงขึ้นการออมเงินยากขึ้นเก็บเงินดาวก็ยากดังนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาที่มันซ้อนขึ้นมาครับว่านอกจากเจนนี้นะครับเขาไม่ได้มองเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักมองเรื่องปัจจุบันมากแล้วทำให้เขาใช้จ่ายณปัจจุบันเยอะ work life balance เยอะนะครับอีกปัญหาที่ถามมาคือเขาซื้อไม่ไหวครับทุกคนราคาบ้านเมื่อเทียบกับรายได้ที่เขามีเทียบกับเงินออมเนี่ยมันทำให้เขาซื้อไม่ได้ครับถ้าทุกคนลองไปมองอย่างประเทศที่เป็นโมเดลที่เราเห็นไปแล้วนะครับอย่างสิงคโปร์อย่างฮ่องกงนะครับที่เป็นเกาะเล็กๆที่ดินมีจำกัดมากๆราคาบ้านแพงสุดๆนะครับคนรุ่นใหม่โอกาสที่จะ acquire ที่ดินหรือว่าซื้อบ้านของตัวเองได้โดยที่ไม่มีการ support จากทางครอบครัวนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเรียกว่าค่าเช่าอย่างเดียวนะครับก็ทะลุ 50-60% ของรายได้ที่หาได้ไปแล้วนะครับซึ่งถ้าผมเชื่อว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับราคาบ้านขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วนะครับคนรุ่นใหม่ก็จะอาจจะไม่สามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เลยก็เป็นได้ครับดังนั้นทางออกในช่วงเวลานี้นะครับเราก็เลยจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่นะครับเลือกที่จะเช่ามากกว่าซื้อนั่นเองครับซึ่งจริงๆผมก็ต้องบอกว่าการเช่าไม่ใช่ทางเลือกที่แย่เลยนะครับในช่วงระยะเวลาประมาณสักผมว่าช่วงเริ่มต้นทำงานเริ่มต้นทำงาน22จบปริญญาตรีถ้าใครจบป.โทก็24ถูกไหมครับก่อน30เนี่ยถ้าเกิดถามผมในฐานะที่เป็นนักวางแผนการเงินมาด้วยแล้วก็แนะนำน้องๆมาหลายคนเนี่ยผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าในช่วงประมาณ 5-7 ปีแรกของการทำงานนะครับอย่าเพิ่งลงหลักปักฐานอย่าเพิ่งมั่นใจนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนมาในมหาลัย4ปีบวกป.โทอีกปี2ปีมันจะกำหนดการทำงานทั้งชีวิตของเราอีก40ปี 30-40 ปีหลังจากนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับมันต้องเป็นช่วงที่ค้นหาเป็นช่วงที่ลองหาว่าเราต้องการทำอะไรชอบอะไรทำงานที่ตรงนี้ไม่ work เราจะได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนหมายได้ไปทำงานที่อื่นๆได้นะเพราะถ้าคิดดูถ้าเกิดเราสมมติว่าเราซื้อบ้านสมมติว่าเราทำงานอยู่สีลมใช่ไหมแล้วเราไปซื้อบ้านซื้อคอนโดใกล้สีลมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นข้อจำกัดครับเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดจะเลือกงานก็อยากจะอยู่แถวเดิมอะไรเงี้ยการจะ move ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือไป area อื่นๆเนี่ยครับมันก็จะเป็นข้อจำกัดมากขึ้นมันก็จะทำให้เราถูกล็อกแล้วก็ปิดทางเลือกของตัวเรานั่นเองครับนอกจากปิดทางเลือกเปลี่ยนโอกาสแล้วเนี่ยมันทำให้เวลาพอเรามีหนี้ที่ต้องจ่ายถูกไหมครับต้นทุนในการย้ายงาน switching cost มันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับมันก็ยิ่งจะทำให้การเปลี่ยนการอะไรการหาตัวเองเนี่ยมันจะยิ่งแคบลงนะครับดังนั้นแล้วผมแนะนำเลยว่าถ้ายังเลือกได้ยังมีทางเลือกอยู่นะครับประมาณ 5-7 ปีในช่วงเริ่มต้นทำงานเนี่ยอยากจะให้ลองค้นหาตัวเองหาสิ่งที่ชอบแล้วค่อยลงหลักปักฐานก็ยังไม่สายเลยครับ ที่นี่ครับและถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะซื้อบ้านจริงๆโดยเฉพาะรุ่นน้องๆนะครับที่เป็น Gen Z เนี่ยอยากจะเก็บเงินซื้อบ้านเนี่ยต้องทำอย่างไรเพราะอย่างที่เราเกริ่นมาโดยตลอดแล้วนะครับว่ารายได้มันขึ้นไม่ทันรายจ่ายเนาะเงินออมก็ยิ่งบางลงบ้านก็ยิ่งแพงขึ้นความสามารถในการซื้อบ้านนะครับมันก็จะยิ่งห่างไกลไปเรื่อยๆถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่ผมอาจจะแนะนำได้เลยว่าถ้าใครที่ต้องการอยากจะมีบ้านแล้วรู้แล้วว่าเราต้องการทำงานนี้อยากอยู่อย่างนี้อยากสร้างครอบครัวอยู่ตรงนี้ซื้อบ้านปุ๊บอยู่ตรงนี้แน่ๆระยะยาวๆ 5-10 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับอย่างแรกที่ผมอาจจะแนะนำได้เลยนะครับนั่นก็คือต้องเพิ่มรายได้ครับทุกคนยาการเพิ่มรายได้ของการแก้ปัญหาทางการเงินผมสำหรับผมคือยาผีบอกเลยครับแก้ได้ทุกปัญหาปัญหาเรื่องหนี้ปัญหาเรื่องการลงทุนปัญหาใดๆต่างๆนะครับสามารถแก้ได้ด้วยการเพิ่มรายได้นั่นเองครับซึ่งถ้าจะมานั่งให้บอกว่ายุคสมัยนี้เพิ่มรายได้ยังไงผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นว่าเฮ้ยน้องทำนี่ดีแล้วน้องจะรวยงั้นผมก็คงรวยมากๆเลยแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะพอเป็นหลักคิดในการพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างสรรค์ให้เราตัวมีรายได้มีความสามารถมากขึ้นได้เนี่ยอาจจะต้องถามตัวเองครับว่าปัจจุบันตอนนี้เรามีทักษะมีรายได้อะไรที่มันเหนือกว่าค่าเฉลี่ยก็พอครับไม่ต้องเอาแบบว่าเป็นนักกีฬาโอลิมปิกขนาดนั้นเวอร์ไปนะฮะแต่ว่าเอาแค่เก่งมากกว่าค่าเฉลี่ยและสามารถทำเพิ่มได้เนี่ยในช่วงแรกๆมันก็อาจจะเป็นการทำฟรีแลนซ์ครับที่มันแบบรับงานกระจุกกระจิกทำนู่นทำนั่นทำนี่ให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับพอเราเริ่มทำงานเริ่มมีฐานลูกค้าไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าพอไอสิ่งที่เราทำเป็นฟรีแลนซ์ทำสนุกสนุกตามความถนัดตามความชอบเนี่ยพอรายได้มันเริ่มโตมากขึ้นเริ่มสูสีกับเงินเดือนขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะอาจจะต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปต่อในทางตั้งบริษัททำเอาฟรีแลนซ์ถึงที่จะทำให้มันโตมากขึ้นหรือว่าเราจะ ไม่ทำแล้วเราก็คุมกำเนิดมัน แล้วเราก็ทำงานประจำต่อไป มันก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมีรายได้เป็น 2 ทางมากขึ้นนะครับ และอย่างหนึ่งที่ผมอาจจะบอกน้องๆไว้เลยในฐานะที่แบบผ่านชีวิตการทำงานมา10 กว่าปีแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือเราต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับณปัจจุบันตอนนี้เราจะยิ่งเห็นชัดเลยครับว่าสิ่งที่เราเรียนมาในอดีตนะครับไม่ว่าจะอยู่ในโรงเรียนหรือว่าใดๆก็ตามในระบบการศึกษาก็ตามนะครับ มันล้าหลังมากๆนะครับ ผมเองก็เพิ่งมีลูกเหมือนกันเรื่องการศึกษาเนี่ยก็พอเข้าไปศึกษามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าแอบคิดนะครับว่าถ้าไม่นับว่า อยากจะให้ลูกไป socialize เจอเพื่อนพัฒนา EQ อะไรส่วนนั้นน่ะไอ้เรื่อง IQ นี่จริงๆอยากทำ homeschool มากๆนะครับเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ในระบบการศึกษามันล้าหลังมากๆ แล้ว ระบบการศึกษาบ้านเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มันทันสมัยขนาดนั้นกว่าจะปรับกว่าจะเปลี่ยนอะไรนี่คือหอยทากตัวหนึ่งเลย ดังนั้นแนะนำได้เลยครับว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนมาจากมหาลัยเรียนจบปุ๊บครับมีโอกาสเก่าเลย ดังนั้นการพัฒนาตัวเองการเติมความรู้อย่างต่อเนื่องการอัปเดตเทรนด์ให้ทันครับว่าโลกไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าถ้าเราอยากได้อะไรมากขึ้น อยากมีรายได้มากขึ้น อยากทำอะไรได้มากขึ้น เราต้องแลกอะไรบางอย่าง เราต้องเหนื่อยมากขึ้น ช่วงแรกๆอาจจะเป็นเวลานอนนั่นแหละครับตรงๆ แต่ว่าพอเราทำอะไรที่มันแตกต่างมากกว่าค่าเฉลี่ยคนอื่นๆ เดี๋ยวเราก็จะได้รับในสิ่งที่มันต่างกับคนอื่นๆนั่นเองครับ อย่างที่2เนี่ยอยากให้เช็คตัวเองก่อนนะครับว่าเราอยากได้บ้านหรืออยากจะมีบ้านจริง ๆ หรือเปล่านะครับอันนี้สำคัญมากนะครับต้องการอย่างเดียวไม่พอแต่มันต้องเป็นความอยากที่แบบว่าไม่มีไม่ได้ต้องได้นะครับต้องเป็นความอยากระดับนั้นเลยนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการจะเป็นหนี้บ้านสักหลังหนึ่งมันเป็นระยะยาวเนาะผ่อนผ่อนโปะโปะนู่นนั่นไปอย่างว่าก็มี 10 ปีบวกๆแน่นอนครับดังนั้นเราต้องคุยกับตัวเองให้เคลียร์ให้ชัดเลยนะครับว่าเราอยากได้บ้านหลังนั้นจริง ๆ เราต้องการวางหลักปักฐานตรงนี้ เราจะสร้างครอบครัวแบบนี้ เรามีความจำเป็นจะต้องซื้อบ้านนั้นจริงๆ ไม่ได้ซื้อเพราะว่า ต้องซื้อไม่ได้ซื้อเพราะว่าต้องให้ใครบอกนะครับเพราะว่ามันเป็นภาระการเงินที่เราต้องแบกรับระยะยาวนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากซื้อบ้านนอกจากเพิ่มรายได้แล้วสำรวจความต้องการตัวเองว่าอยากได้จริง ๆ แล้ว อย่างสุดท้ายที่อยากจะฝากทุกคนไว้เลยครับก็คือไหวหรือเปล่าครับ ผมเชื่อว่าความอยากของคนเรานะครับมันมีไม่จำกัดเลยครับเราอยากได้นู่นอยากได้นั่นอยากได้นี่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องเป็น concern ทุกครั้งนะครับสำหรับทุกคนเลยก็คือไหวหรือเปล่าจ่ายไหวหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเราได้บ้านหลังหนึ่งมา แล้วเกิดว่าบ้านหลังนั้นมัน over ความสามารถในการจ่ายของเรามากๆนะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่ตามมานะครับก็คือเราก็จะเครียดครับในแต่ละเดือนเราจะเอาเงินที่ไหนมาโปะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนเงินที่เข้ามาก็ตัดบ้านไป 30-40%เงินไม่พอใช้กลับบ้านก็มาทะเลาะกัน เวลาเข้าบ้านนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเงินไม่พอใช้เงินตรึงมือเมื่อไหร่นะครับ ปัญหาทุกอย่างจะตามมาไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับจากประสบการณ์ของผม ดังนั้นคิดให้ดีวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าเราไหวกับบ้านหลังนั้นหรือเปล่านะครับถ้าเราลองวิเคราะห์แล้วไม่ไหวผ่อนแล้วมันน่าจะตึงมือมากๆนะครับผมอาจจะแนะนำได้เลยว่าคือเราอาจจะต้องเก็บเงินดาวน์ให้มากขึ้นนะครับหรือว่าบ้านหลังนั้นอาจจะใหญ่เกินความสามารถของเราณปัจจุบันนั่นเองครับดังนั้นถ้าเราอยากจะ acquire บ้านหลังนี้ได้อยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เราก็ต้องขยันมากขึ้น พยายามมากขึ้นทำอะไรมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งผมอาจจะมี trick แล้วก็แบ่งปันให้กับทุกๆ คนได้นะครับว่าอย่างเวลาอยากจะซื้อบ้านแล้วเราไม่แน่ใจไหวไม่ไหวได้ไม่ได้นะครับเทคนิคหนึ่งที่ผมชอบมากสำหรับการจะซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ยคือเทคนิคการผ่อนลมกันทุกคน การผ่อนลมเนี่ยคือให้เราจินตนาการเลยว่าถ้าเราสมมติว่าเราซื้อบ้านหลังนี้ ราคา 6 ล้านบาท แล้วเราจะต้องผ่อนธนาคารเดือนละ 35,000ไหวไม่ไหวไม่แน่ใจลองดูครับก็คือก่อนจะซื้อจริงให้ลองผ่อนลมครับก็คือเก็บเงิน 35,000แยกบัญชี ให้ได้อย่างน้อยปีหนึ่งนะครับเก็บไปแล้วดูโบนัสที่ไหลเข้ามาสภาพคล่องต่างๆ ใส่ไปปีหนึ่งใส่ไปเรื่อยพอครบ 1 ปีปุ๊บนะถ้ามันโอเคไหวจ่ายได้นะครับเราก็จะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งด้วยประมาณถ้า 35,000 คูณ 12นะครับก็จะประมาณ 420,000เนาะพอมันมี 420,000ปุ๊บนอกจากเราจะมีเงินก้อนอีกก้อนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นนะครับเอาไปดาวน์บ้านมากขึ้นได้ให้จ่ายเขาเรียกว่าจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นการ recheck ตัวเราเองด้วยนะครับว่าเราสามารถผ่อน 35,000 ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนั่นเองครับมันก็จะเป็นช่วยตัว confirm อีกตัวหนึ่งว่าเราสามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้แล้วผ่อนไหวนั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่กำลังจะซื้อบ้านแล้วก็ต้องรู้เลยนะครับก็คือรู้เทคนิคการผ่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น refinance retention ต่างๆ รู้จักการใช้ดอกเบี้ยโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าที่ดีลูกหนี้ที่ดีของธนาคารมากๆนะครับธนาคารบอกว่ากู้ล้านหนึ่งผ่อน 6,000 30 ปี ทุกคนลองคูณเลขนะครับ 6,000 คูณ 12 เป็น 1 ปีก็คือ 72,000 72,000คูณ 30 คือ 2,160,000นะครับทุกคนเรากู้ธนาคารล้านเดียวนะครับดังนั้นหมายความว่าไอ้ส่วนที่มันบวมมาล้านกว่าบาทคือดอกเบี้ยหรือว่าคือรายได้ของธนาคารนะครับดังนั้นเราไม่ต้องเป็นเด็กดีขนาดนั้นก็ได้ครับทุกคน ถ้าธนาคารบอกอะไรเราคิดเยอะๆครับเพราะเขาทำกำไรจากที่เราจ่ายดอกเบี้ยถูกไหมครับดังนั้นถ้าใครจะซื้อบ้านจะผ่อนบ้านนะครับแนะนำเลยว่าต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่า refinance กับ retention นะครับก็คือหาดอกเบี้ยช่วงโปรโมชั่นนะครับลอง Google เพิ่มเติมแนะนำเลยนะครับว่าต้องรู้นะครับเพราะว่าจะช่วยทำให้เราผ่อนบ้านหมดเร็วขึ้นประมาณ 8-9 ปีเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำเลยคือต้องโปะทุกเดือนโปะอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกว่าโปะมันช่วยขนาดไหนง่ายๆว่าถ้าเราโปะได้ 15% ของเงินงวดที่ธนาคารบอกมานะครับจาก 30 ปีจะเหลือแค่ 15 ปีครับแล้วถ้าเกิดผมแนะนำจริงๆ แล้วเพื่อไม่ให้บ้านหลังนั้นเป็นภาระที่ยาวและนานจนเกินไปเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะมีกฎเหล็กเวลาผมจะผ่อนอะไรก็ตามอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าอย่างบ้านเนี่ยถ้าเกิดธนาคารบอกให้ผ่อน 6,000 ผมต้องมีความสามารถมากพอในการผ่อน 12,000 หรือว่า 1 เท่านะครับถ้าเกิดไม่ได้ขนาดนั้น ผมก็จะรู้สึกว่าบ้านหลังนั้นมันเป็นภาระแล้วก็ใหญ่เกินความสามารถของเรานั่นเองครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถโปะได้ 1 เท่านะครับทุกคนธนาคารบอก 6,000 เราจ่าย 12,000 ได้เราจะผ่อนบ้านหลังนั้นหมดภายในระยะเวลา 8 ไม่เกิน 9 ปีเท่านั้นเองครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าการซื้อบ้านหลังหนึ่งแล้วมันสามารถเคลียร์หนี้ได้ผ่อน 30 จบ 38 39 40 ปุ๊บเราสามารถมีเป้าหมายอื่นๆได้ไปจัดการเรื่องแผนเกษียณตัวเองสมมติมีครอบครัวมีลูกจะได้จัดการแผนการศึกษาของลูก อยากจะซื้อรถอยากจะซื้ออะไรอยากจะไปเที่ยวอายุ 40 ผมว่ามันเป็นวัยที่มันสุกงอม แล้วก็มันสามารถไปทำอย่างอื่นได้ ยังพอมีแรง ยังพอมีเงิน แล้วก็ยังพอมีเวลานั่นเองครับ ทั้งหมดนี้แหละครับก็เป็นเหตุผลเลยครับว่าทำไมคนรุ่นใหม่สมัยนี้ถึงเลือกที่จะซื้อบ้านกันน้อยลงเลือกอยู่เช่ามากขึ้น นอกจากเหตุผลเรื่องของ gen ที่มันแตกต่างกันมี generation gap ที่สภาพแวดล้อมที่เกิดมาไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะมีเรื่องของ financial ที่มันไม่ไหวครับรายได้มันขึ้นไม่ทันรายจ่ายเงินออมน้อยลงบ้านแพงขึ้น การซื้อบ้านก็เลยเป็นเรื่องยากขึ้น คนก็เลยตัดสินใจเช่ามากขึ้นนั่นเองครับไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นว่าอย่างไรมีความรู้หรือว่ามีข้อมูลอะไรที่นอกเหนือจากที่ผมพูดไปคอมเมนต์บอกกันนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นความรู้ให้กับตัวผมด้วยเป็นความรู้ให้กับคนฟังท่านอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากจะรบกวนท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวผมจะหาเทคนิคการเงินหรือว่าข้อมูลทางด้านการเงินเศรษฐกิจแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแน่นอนครับ